สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ วันนี้ที่ฉันมาอยู่ที่หอพักภายในมหาวิทยาลัยอัลอัซฮาที่อยู่ในกรุงไคโรสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์นะคะซึ่งมีนักศึกษาไทยโดยเฉพาะจากจังหวัดชายแดนภาคใต้มาเรียนทางด้านศาสนากันเป็นจำนวนมากนะคะในแต่ละปีทางมหาวิทยาลัยจะให้ทุนสำหรับที่จะมาอยู่ในหอพักที่นี่ปีละ 80 ทุนสำหรับคนไทยค่ะแต่ว่าเทียบสถิติแล้วเขาให้ทุนไปทั่วทั้งโลกอันดับที่ 1 ที่มีมามากที่สุดปีละ 400 ทุนนั่นก็คือนักศึกษาจากอินโดนีเซียส่วนของไทยปีละ 80 ทุนนั้นเป็นอันดับที่ 2 นะคะมีการแบ่งการอยู่อาศัยหอพักชายแห่งหนึ่งหอพักหญิงแห่งหนึ่งแล้วก็มีการดูแลกันอย่างเข้มงวดทีเดียวนะคะวันนี้คณะของเลขาธิการสอบต.ได้มาดูความเป็นอยู่ของน้องๆนักศึกษาภายในหอพักแห่งนี้เพื่อที่จะดูแลแล้วก็มีการจัดสร้างหอพักโดยเฉพาะของสำหรับนักศึกษาผู้หญิงเพิ่มเติมค่ะ
ขอขอบคุณ ที่ได้ดูแลลูกหลานของเรา ในจำนวน 400 คนเนี่ย ในส่วนที่ได้รับทุนคือเขาให้ทุนทั่วโลกในของประเทศไทยด้วยนะครับ
นี่ก็คือนักศึกษาของมหาวิทยาลัยอัลอัซฮานะคะซึ่งได้รับทุนมาจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยนะแล้วก็มาอยู่ที่นี่นี่ปีอะไรละคะ
เพิ่งมา
เพิ่งมาปีแรกเลยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะห้องเขาเป็นยังไงเขาอยู่กันห้องละกี่คน สภาพห้องในหอพักเป็นยังไงบ้าง ว่าสิ
ไม่ใช่
ห้องละ3 คน
ห้องละ3 คน
ก็อยู่กัน พอตอนเขาให้อาหารเช้าแล้วก็ตอนเที่ยง
ค่ะ
พร้อมกับอาหารเที่ยง เย็น
อาหาร3 มื้อ
3
แล้วก็ห้องพักนอนห้องละ3 คนเราเลือกเองไหมว่าเราจะนอนกับใครหรือว่าทางหอพักเขาจัดให้
ที่อันที่จริงเขาจัดให้ก่อนแต่ว่าความสะดวกนี่เราจะอยู่รวมกันพวกเราเองอ่า
<laughs> มาด้วยกันก็อยู่ด้วยกันเนาะ
ใช่ใช่ครับแล้วก็ได้เขาถามว่าเราจะอยู่พร้อมกันว่าจะอยู่คนละต่างชาติก็ได้
ค่ะ
อ่า
คือเราสามารถจะไปอยู่ร่วมห้องกับเพื่อนต่างชาติก็ได้
ได้
ซึ่งในนี้เนี่ยมีแบบโอ้โหทุกๆชาติเลยมาเรียนกันที่นี่เพราะว่าเป็นหอพักนานาชาติ
ครับ ร้อยกว่าร้อยกว่าร้อยกว่าประเทศ
มี100 กว่าประเทศนะคะที่ได้รับทุนของมหาวิทยาลัยอัลอัซฮาแล้วก็มาอยู่ที่นี่แต่ว่าของประเทศไทยก็จะได้รับทุนการศึกษาเพื่อที่จะมาเรียนแล้วก็พักในหอพักในมหาวิทยาลัยปีละ 80 ทุน
เรื่องหอพักเนี่ยสถานทูตได้เสนอมาปีที่แล้ว และครม.เคยอนุมัติไปครั้งหนึ่งแล้ว ว่าอยากให้สร้างหอพัก สำหรับนักศึกษาสตรีก่อน เนื่องจากนักศึกษาเรา 2,000 กว่าคนเนี่ย โดยเฉพาะ เราเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย และขณะนี้ก็มีเรื่องที่กระทรวงต่างประเทศเร่งรัดที่จะสร้างหอพักนะ แล้ววันนี้ได้มาดูทางท่านรองผู้อำนวยการสำนักงบประมาณก็มาด้วย ก็จะเห็นว่าอ๋อไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวที่ทำประเทศมาเลเซียเนี่ยเขามีหอพักเยอะมากเลย มีเกือบทุกรัฐแล้วมาอยู่อินโดนีเซียบรูไนเกือบทุกประเทศ แล้วสิ่งหนึ่งถ้าประเทศไทยได้มีหอพักให้กับนักเรียน ซึ่งนักเรียนเรามีจำนวนมากนะฮะเป็นพันนะ ก็จะเป็นการแสดงให้เห็นว่าเราได้ให้ความสำคัญเช่นกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ที่น่าชื่นชมระหว่างไม่มีหอพักเนี่ยโรงเรียนต่างๆ วันนี้เราได้เชิญ เจ้าของโรงเรียนที่อยู่ในภาคใต้มาหลายโรงเรียนเนี่ยเขาก็ได้รวมตัวกัน แล้วก็รวมเป็นชมรมรวมเป็นกลุ่มเพื่อดูแลกัน แต่ถ้ารัฐบาลได้ทำหอพักให้ตามข้อเสนอของกระทรวงต่างประเทศเนี่ยจะทำให้เกิดความภูมิใจแล้วก็เด็กเราก็อาจจะมีความรู้สึกเท่าเทียมกับประเทศอื่นว่าเอ๊ะทำไมทุกประเทศมีหอพักแต่ประเทศไทยยังไม่มีนะครับ
นี่ก็คือชีวิตของเด็กหอพักที่มาจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็มาเรียนทางด้านศาสนาที่มหาวิทยาลัยอัลอัซฮานะคะที่กรุงไคโรประเทศอียิปต์ค่ะ ขอบคุณน้องๆนะคะ วันนี้ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ